สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Top ไฟว์ Tips พิชิต IELTS ค่ะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันแถว Cambridge Circus นะคะ ในกรุงลอนดอน ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเรียนที่ลอนดอนแล้วมาเดินเล่นแถวนี้ก็ต้องสอบ IELTS ให้ผ่านก่อนนะคะ วันนี้เราเลยมาแนะนำ ห้า เทคนิคที่จะช่วยพิชิต IELTS part สุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ part writing ค่ะ เรามาแนะนำ part writing กันก่อนนะคะ part writing เนี่ยแบ่งเป็นสอง task ค่ะ แล้วก็ task แรกเนี่ยเขาจะให้พวกกราฟแล้วก็ไดอะแกรมเรามานะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนอธิบายข้อมูลที่อยู่ในกราฟนั้น เน้นนะคะว่าแค่อธิบายข้อมูลไม่ได้แสดงความคิดเห็น แล้วเขาก็แนะนำให้เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีสำหรับ task นี้ แล้วก็ต้องเขียนอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คำค่ะสำหรับ task ที่สองเนี่ยเขาจะมีประเด็นมาให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนั้นๆ task ที่สองเนี่ยข้อมูลที่ใช้ในการเขียนเนี่ยก็มาจากตัวเราค่ะ ความคิดเห็นของเราหรือว่าประสบการณ์ ต้องเขียนอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ คำค่ะ แล้วเขาก็แนะนำว่าเราควรใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที คราวนี้เราก็มาดูเทคนิคที่เราเนี่ยจะมาแนะนำกันในวันนี้เลยนะคะ เริ่มที่เทคนิคข้อแรกค่ะ เทคนิคข้อแรกก็คือแบ่งเวลาให้ดีค่ะ ระหว่างการ plan write แล้วก็ check ค่ะ plan write check คืออะไร ก็คือตอนขั้นแรกเนี่ยเราต้องวางแผนก่อนก็คือ plan ใช่ไหมคะว่าเราจะเขียนอะไร เสร็จแล้วเราก็จัดสรรเวลาว่าเราจะเขียนหรือ write นานเท่านี้นะ เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับการเช็คด้วยค่ะ ว่าเราเขียนถูกหรือผิดเช็คพวก grammar หรือว่าพวกความสอดคล้องต่อเนื่องนะคะสำหรับ task แรกเนี่ยเขาแนะนำว่าเราใช้ควรใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ควรแบ่งเวลาประมาณ ห้า สิบ แล้วก็ ห้า นั่นก็คือวางแผนประมาณ ห้า นาที แล้วก็เขียน สิบ นาที แล้วก็เผื่อเวลาอีก ห้า นาทีในการตรวจสุดท้ายค่ะสำหรับ task ที่สองเนี่ยเขาแนะนำว่าควรใช้เวลา สี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีเนี่ยเนื้อหาที่เราต้องเขียนเนี่ยก็ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้เวลาในการ plan ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ write อีก ยี่สิบ นาที แล้วก็เช็คอีก สิบ นาทีค่ะ มาที่เทคนิคที่สองกันบ้างค่ะ เทคนิคที่สองก็คืออย่าเขียนจำนวนคำน้อยกว่าที่เขากำหนดค่ะ task แรกเขากำหนดว่าต้องเขียนอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ task ที่สองอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ คำ อย่างน้อยก็คืออย่างน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนน้อยกว่านั้นเนี่ยจะทำให้เราโดนหักคะแนนโดยไม่จำเป็นเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราอยู่ในห้องสอบเนี่ยเราก็คงไม่ได้มีเวลามานั่งนับจำนวนคำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากการเตรียมตัวที่ดีค่ะ ตอนเตรียมตัวเนี่ยเราก็ควรไปทำข้อสอบเก่าๆ แล้วก็ลองเขียนลงในกระดาษขนาดประมาณ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ กั้นหน้ากั้นหลังเยอะๆ เขียนตัวโตๆ แล้วก็ดูว่าบรรทัดหนึ่งเนี่ยเราเขียนได้ประมาณกี่คำ แล้วก็จำไว้ว่าจำนวน สองร้อยห้าสิบ คำกับเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ แล้วก็พอเวลาวันสอบจริงเนี่ยเราก็เขียนเผื่อไปสักบรรทัดหนึ่งเราก็จะเขียนได้จำนวนคำประมาณที่เขากำหนด แล้วก็ไม่น้อยกว่าที่เขากำหนดแน่นอน มาที่เทคนิคข้อที่ สาม ค่ะ เทคนิคข้อที่ สาม ก็คืออย่าลอกคำถามมาตรงๆนะคะจำได้ไหมคะ เทคนิคข้อที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าห้ามเขียนเกินจำนวนคำที่เขากำหนด คราวนี้ถ้าเราลอกคำถามเขามาตรงๆเนี่ยคำถามที่เราลอกประโยค question sentence ที่เขาเราลอกเขามาเนี่ยเขาไม่นับว่าเป็นจำนวนคำให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเขียนพอดี สองร้อยห้าสิบ คำ โดยที่ไป copy คำถามเขามาด้วยเนี่ย พอเวลาเขาตรวจอ่ะเขาก็จะหักประโยคคำถามที่เรา copy มากลายเป็นว่าเราเขียนไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ คำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทำยังไงเราก็ควรจะเขียนเขาเรียกว่า paraphrase นะคะนั่นก็คือการเขียนย้อนทวนประโยคความหมายเดิม แต่ว่าใช้คำศัพท์ใหม่ๆเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ question sentence คือ The graph below shows the quantities of goods transported in the U K between nineteen seventy-four and two thousand two by four different modes of transport. แล้วเขาก็ให้กราฟเส้นมานะคะ เราก็อาจจะเขียนใหม่เป็นว่า The line chart illustrates the quantities of goods transported in the United Kingdom by four different modes of transport between the time period of nineteen seventy-four and two thousand two. เห็นไหมคะมันก็คือความหมายแล้วก็เนื้อหาเดิมเลย แต่เราแค่เปลี่ยนคำศัพท์อย่างเช่นจากกราฟกลายเป็น line chart แล้วก็สลับว่าพูดสถานที่ก่อนพูดเวลาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยสลับเฉยๆ มาที่เทคนิคข้อที่ สี่ ค่ะ เทคนิคข้อที่ สี่ ก็คือเช็ค grammar แล้วก็คำศัพท์ที่เราใช้เสมอค่ะ เช็ค grammar เนี่ยก็อย่างเช่น article a an the เอ่อ subject verb agreement แล้วก็การใช้ adverb adjective นะคะ แล้วก็ส่วนการเช็คคำศัพท์เนี่ย นอกจากเราเช็ค spelling แล้วเนี่ย เราก็ต้องเช็คด้วยว่าเราใช้คำศัพท์บางบางคำศัพท์เนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราใช้คำศัพท์นั้นนะซ้ำๆๆกันมากเกินไปเนี่ย เราก็ควรเปลี่ยนไปใช้synonym คำอื่นเป็นต้นนะคะ มาที่เทคนิคข้อสุดท้ายกันนะคะ เทคนิคข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือการฝึกทำข้อสอบเก่า แล้วก็ตรวจสิ่งที่เราเขียนค่ะ เทคนิคข้อนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ทรมานในห้องสอบนะคะ เพราะเราคุ้นเคยกับการทำข้อสอบ ก็จะตัดปัญหาการทำไม่ทัน หรือว่าไม่รู้จะเขียนว่าอะไรเป็นต้นค่ะ การทำข้อสอบเก่าไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเราเขียนตอบเสร็จแล้วเราก็เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยควรจะย้อนกลับมาดูคำตอบที่เราเขียนไปด้วยว่าเราเขียนถูก grammar ไหมแล้วก็ใช้คำศัพท์ซ้ำกันมากเกินไปหรือเปล่า นอกจากนั้นเราก็ต้องดูภาพรวมของสิ่งที่เราเขียนอย่างเช่นความสอดคล้องต่อเนื่องด้วยค่ะ ดูว่าเรามีคำดูว่าเรามีการใช้คำศัพท์อย่างเช่น however uh, first of all in addition หรือ furthermore ที่ช่วยเพิ่มความสอดคล้องของเนื้อหาหรือเปล่า แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ถ้าเกิดว่าใครเรียนในคลาสนะคะ เราก็อาจจะดูว่าเพื่อนๆเนี่ยเขียนเป็นยังไงอาจารย์คอมเมนต์ว่าสิ่งที่เพื่อนเขียนมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็มาเปรียบเทียบดูกับของเราค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้เรียนในคลาสนะคะ หรือว่าอ่านหนังสือเองก็ยังมีวิธีค่ะ นั่นก็คือดูตัวอย่างคำตอบที่เขาเฉลยในหนังสือนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบดูว่าสิ่งที่เราเขียนอ่ะยังขาดหัวข้ออะไรไปหรือเปล่าเราตอบครบไหมค่ะ และนั่นก็คือ ห้า เทคนิคพิชิต IELTS Part Writing ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ กลับมาติดตามเทคนิคอื่นๆได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ